บุ๋มก็ดูน้องยาวๆไปนะทุกคนความที่แบบว่านางน่ารักอะ่ะ ดูเธอกินค่ะของข้าวของหวานมีครบ มีหมดทุกอย่าง ไอ้น้องเรามันก็กินทุกอย่าง น้องน่ารักอ่ะทุกคนป้ายทำไมน่ารักขนาดนี้ ไปไปโอดิโอ ใครได้เป็นแฟนเนี่ย โอ้โหโชคดีเลยนะเนี่ย ใครได้เป็นแฟนต้องโชคดีมากๆ น่ารักเนอะน้องน่ารักอ่ะ บุ๋มชอบความแต่งหน้าเสื้อผ้าหน้าผม แล้วก็แบบว่ามีแต้มฟงแต้มไฝเสน่ห์ใต้ตรงใต้ตาให้ลูกด้วย พี่เบสดูแลลูกสาวดีมากทุกคน ไปไปโอดิโอก็ได้อะไรมาก็ป้อนนะ เอ่อร้านหลังๆ เธอเริ่มไม่ไหวทุกคน เธอเริ่มไม่ไหวค่ะ เธอเริ่มไม่ไหว เธอกินไม่ค่อยไหว เธอก็จะไม่ค่อยชิม บางทีก็ยัดใส่ปากพี่ เอฟ ซี มั่ง พี่กาดมั่งอะไรอย่างเงี้ย ความดื้อของเธอ น้องน่ารักมากดูเพลินมากทุกคนไม่รู้ดูไม่เบื่อบุ๋มสำหรับบุ๋มนะ คนใครเบื่อก็เลื่อนผ่านนะคะโอ้แอคปั่น สีเหลืองแอคปั่น เหลืองเขียวเนี่ยปั่นหมดแหละ
เองทั้งหมดแล้ว
แม่เป็นคนทำ
แม่เป็นคนทำใจหมดอ่า
แป๊บนึงนะคะหนึ่งสองขออีกรูปหนึ่งแป๊บนึงวิดีโอ
น้ำไปใจไหม พี่ก็ยังไม่เสร็จ ขอบคุณนะคะ ขนมชั้นนะขนมเลย
ส่วนร้านต่อมาจะเป็นชิฟฟ่อนไส้แตกค่ะร้านนี้มาจากนครปฐมนะคะ สามพรานนครปฐมเลยนะคะก็จะมีทั้งไส้มะพร้าวอ่อนฝอยทองคัสตาร์ด
ชิฟฟ่อนไส้แตกแล้วไส้ทะลักไปเลย เออชิฟฟ่อนนะครับ ชิฟฟ่อนไส้แตก หอมนุ่มละมุน หอมนุ่มละมุนคัสตาร์ดข้าวโพดก็กากทอง จะถ่ายรูปก่อน ทำเองหรือเปล่าเนี่ย
แม่มา หนึ่งสองสาม ครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ร้านนี้จะเป็นหมวยเล็กเก่ารัดนะคะเก่ารัดนำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ ร้อนแล้ว
มาแกะผมชิมหน่อย นี่ หอมนุ่ม นี่คือเก่าลัก ดมหอมมาก ก็ที ติดดมหมวยเล็กเก่าลัดนะครับ เอา กินตรงนี้ซะงั้น
อิ่มแล้วอ่ะอิ่มแน่
ให้ผมเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เยอะเยอะจัง ก็ชอบ
ต่อมาจะมีทางด้านของอาเกี๊ยวต้มค่ะ
ทำมันนี่เหรอ
เกี๊ยวต้ม สวัสดีค่ะ
ไม่ผมกำลังมองว่าทั้งร้านไม่ใช่สีเขียวกับสีเหลืองหรอก
ขายสองสี ขายสองสี ปกติมีสีแดงด้วยไม่ไม่ไม่ขายอ่า เหนื่อยเหนื่อยหิวข้าวหิวข้าวแล้ว
นะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นไส้โบโลน่าเหรอ กับไส้อะไรอ่ะ
อะไรก็ดูอยู่ โอ้เป็นพันเลยอ่ะ พันเยอะอยู่แคปแคปไปยังแคปแคปไปยัง
แล้วก็ร้านต่อมาจะเป็นทางด้านของขนมไทยสามพี่น้อง
แคปอะไรพี่
ครับ
แคปอะไร
อะไรครับ
แคปอะไร
เอา ติ๊กต็อกครับ ที่มันหนึ่ง
ขนมไทยสามพี่
เอาสีเหลืองให้หน่อย
เอาสีเหลืองให้น้อง ใช่ต้องเอาสีเหลืองเหลืองเขียวนะ
โอ้มาจากพี่นี่เองที่พิมพ์
อ่ะเหลืองเขียว
เหลืองเขียวเหลืองเขียว
เอาเหลืองเขียวเหลืองเขียวพี่เออนั่นแหละ
เราต้องมีสีของตัวเองพี่
เมนูถั่วแปบนะคะ
จริง
ร้านนี้ก็จะมีทั้งทางด้านของข้าวเกรียบปากหม้อนะคะข้าวเกรียบปากหม้อ
มีสีฟ้าด้วยนะครับ มีสีฟ้าด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่สีเขียวเหลือง
แปบด้วย
นี่คือขนมถั่วแปบโอ้ออกมาหลายรายการด้วยไปรายการแขกด้วยเหรอเนี่ย โอ้สามพี่น้อง
ลูกค้าซื้อสินค้าครบห้าร้อยไปสอยดาวรับของรางวัลได้ด้วยนะคะ
นี่เจ้าของร้านเองก่อน
เจ้าร้านคนนี้เจ้าร้านคนนี้
เป็นลูกจ้างเหมือนเขานี่ ผมลูกค้าไม่หนูอร่อยมาก
ร้านต่อมาเป็นร้านแจ้นะคะ มะม่วงเบา
สับปะรดเหรอ อาสับปะรดเป็นสับปะรดเลย
มีแต่เหลืองเขียวแล้วปลายเจ้าเนี้ย
ให้กินสับปะรด
สีเหลืองได้ไหมนี่ มันจะมาของสีเหลืองเหนียวไป
เอาเร็ว
เจ้าเจ้ากินสีเหลืองยายกินสีเขียวสลับกัน
ไม่ไม่ ไอ้ต้องกินไปมักเขาสีเหลืองเนี่ย
ของปลายนะขอยืมหน่อยวันนึง
อันนี้เหรอ
อันนี้อะไร
คืออะไร